Hello everyone, welcome to English class by Teacher น้อง สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่คาบเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษกับครูน้องเช่นเคยนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ที่เราจะมาเรียนกันก็คือทบทวนในเรื่องของแบบฝึกหัดการใช้ present simple tense นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะสำหรับวันนี้ exercise ง่ายๆนะคะ basic พื้นฐานในเรื่องของการเติม s es นะคะในรูปของประโยคบอกเล่า คุณครูจะมีให้นักเรียนทั้งหมด 10 ข้อ วันนี้นักเรียนดูข้อที่ 1 นะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนยังจำได้ใช่ไหมในกรณีของการเติม s es ถ้าประธานเป็น I นะคะ ประธานเป็น I you we they อ่ะชื่อคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ อันนี้เราจัดอยู่ในรูปของประธานที่เป็นพหูพจน์ แต่ถ้าประธานที่เป็นเอกพจน์เช่น he she it ชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ที่มีสิ่งเดียวอย่างเดียว อันเดียว อันนี้เราเรียกประธานที่เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นเมื่อประธานเป็นเอกพจน์ปุ๊บคำกริยาที่ตามหลังจะต้องมีการเติม s หรือเติม es แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ปุ๊บ อันนี้ไม่ต้องไปเติมอะไรเลยนะคะ ยังใช้กริยารูปเดิม อ่ะที่เรียนดูมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะสำหรับเนื้อหาแบบฝึกหัดที่ครูจะนักเรียนทำจะมีอยู่ทั้งหมด 10 ข้อ ทีนี้นักเรียนมาดูเลยนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดมาจดคำตอบของตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเช็คพร้อมกันว่านักเรียนตอบถูกหรือเปล่านะคะ ทีนี้อ่ะคุณครูจะใบ้ให้ ตัวแรกเลยอ่ะประธานข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ประธานคือ I นะคะ ทีนี้หนูก็ดูสิคะว่าประธานเป็น I เนี่ยคำกริยาที่เราจะวงกลมเนี่ยมันคือข้อไหน ข้อที่ 2 ประธานคือ you ข้อที่ 3 ประธานคือ we ข้อที่ 4 ประธานคือ they ข้อที่ 5 ประธานคือ he ข้อที่ 6 ประธานคือ she ข้อที่ 7 ประธานคือ I ข้อที่ 8 ประธานคือ Mark ข้อที่ 9 ประธานคือ Jane และข้อที่ 10 ประธานคือ the policeman อ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่า ประธานเป็นใครปุ๊บ ทั้ง 10 ข้อ ทีนี้นักเรียนมาดูคำกริยาในวงเล็บที่คุณครูให้นักเรียนมา เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ นั่นหมายความว่าคำกริยาในวงเล็บนั้นจะต้องมีการเติม s หรือเติม es ใช่ไหมคะ แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ นั่นหมายความว่าไม่ต้องไปเติม s หรือเติม es อ่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า I มีคำว่า go รูปปกติกับ go เติม es อ่ะนักเรียนดูซิจะตอบข้อไหน ข้อที่ 2 มีคำว่า play เอา play รูปปกติกับ play เติม s ข้อที่ 3คำว่า like like รูปปกติกับคำว่า likes เติม s ข้อที่ 4 มีคำว่า sit รูปปกติและ sits เติม s ข้อที่ 5 love รูปปกติกับคำว่า loves เติม s ข้อที่ 6 คำว่า cook รูปปกติและคำว่า cooks เติม s ข้อที่ 7 sleep ปกติและ sleeps เติม s ข้อที่ 8 คำว่า run รูปปกติและ run เติม s และข้อที่ 9 ตรงนี้ live รูปปกติและ lives เติม s ข้อที่ 10 คำว่า like รูปปกติและก็คำว่า likes เติม s ทีนี้เรียนรู้แล้วเมื่อกี้ว่าประธานเป็นใคร ทีนี้หนูมาดูนะคะ นักเรียนคุณครูคิดว่าคงจะเสร็จแล้วใช่ไหมลูก ไม่ยากเลยนะคะ มาดูสิคะว่าหนูจะทำถูกกันกี่ข้อ มาดูข้อที่ 1 เขาบอกว่า I dot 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 ตรงนี้ to school early ประธานเป็น I เพราะฉะนั้น I จัดอยู่ในรูปแบบประธานเป็นพหูพจน์ เพราะนั้นตอบข้อ ถูกต้อง go ตัวแรก I go to school early ก็คือฉันไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าตรู่ พอมาข้อที่ 2 you นะคะ เพราะนั้นประธานเป็น you you ประธานเป็นพหูพจน์ตอบ play ตัวแรกนะคะ You play the guitar every night คุณเล่นกีตาร์ทุกๆคืน ข้อที่ 3 we แปลว่าพวกเราเป็นพหูพจน์ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตอบ like รูปปกติไม่ต้องไปเติม s หรือเติม es นะคะ We like the style of this dress พวกเรารูปแบบพวกเราเนี่ยชอบ like แปลว่าชอบนะคะ พวกเราชอบรูปแบบชุดเดรสของคุณมากเลย ดูดีมากเลย ดูแบบ elegant มากเลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือข้อที่ 4 they they แปลว่าใคร they แปลว่าพวกเขา เพราะฉะนั้นประธานเป็นพหูพจน์คำตอบคือคำว่า sit ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยนะคะ They sit on this sofa every day พวกเขานั่งอยู่บนโซฟาตัวนี้ทุกๆวัน ข้อที่ 5 ประธานเป็น he he คือใคร he แปลว่าเขาหรือนะคะ เขาผู้ชายคนนั้นประธานเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นเมื่อประธานเป็นเอกพจน์ปุ๊บคำกริยาคำว่า love ลงท้ายด้วย e อยู่แล้วเราก็เติม s ได้เลย He love her very much ก็คือเขาเนี่ยรักหล่อนมาก รักหล่อนมากๆเลยนะคะ ข้อที่ 6 เช่นกัน she แปลว่าหล่อนหรือเธอนะคะสรรพนามแทนผู้หญิงshe จัดอยู่ในรูปแบบประธานเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นคำว่า cook เราต้องทำยังไงคะคำตอบคือเติม s นั่นเองนะคะ She cooks dinners by herself หล่อนทำอาหารมื้อเย็นนะคะ dinner ก็คืออาหารมื้อเย็นด้วยตัวของหล่อนเอง ข้อที่ 7 I always I คือใคร I คือฉัน ฉันเหมือนกับข้อที่ 1 I จัดอยู่ในรูปแบบประธานเป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ sleep ตัวแรกนะคะ I sleep under my car นะคะ ฉันก็คือเนี่ยนอนอยู่ใต้รถยนต์ของฉันนั่นเองนะคะแอบซ่อนอยู่ซ่อนตัวอยู่นะคะ ข้อที่ 8 Mark ประธานเป็นชื่อคนมีเพียงคนเดียวนะคะ Mark ประธานเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นคำตอบ run ที่แปลว่าวิ่งคือ run ตัวที่ 2 run ต้องมีการเติม s ด้วยนะคะ Mark sometimes runs fast. Mark เนี่ยบางครั้งเนี่ยวิ่งได้เร็วมาก นะคะ ข้อต่อมาข้อที่ 9 Jane เป็นชื่อคนเช่นเดียวกันมีเพียงคนเดียว ประธานเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือคำว่า live นะคะ ลงท้ายด้วย e อยู่แล้ว เราก็เติม s ได้เลย Jane live in Bangkok ก็คือเจนเนี่ยอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 10 เขาบอกว่า the policeman the policeman ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ นักเรียนสังเกตดูคำว่า policeman ถ้าสะกดด้วยตัว A หนูจำไว้นะลูกนะ ถ้าสะกดด้วย man M A N เนี่ยจะหมายถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงแค่นายเดียวคนเดียว แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนจากตัว A ตรงนี้เป็นตัว E นั่นหมายความว่าอยู่ในรูปของประธานที่เป็นพหูพจน์ นั่นคือพูดถึงท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกๆท่านเลยหลายๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ policeman ระบุเจาะจงเป็น แค่บุคคลเดียวท่านเดียวเราก็ตอบ likes ตัวที่ 2 นะคะ ลงท้ายด้วย e อยู่แล้ว like ก็เติม s ได้เลย The policeman likes to exercise ก็คือคุณตำรวจท่านเนี่ยชอบ exercise คือการทำอะไรเอ่ย ถูกต้องก็คือการออกกำลังกายนั่นเองทีนี้คุณครูมาเพิ่มตัวทบทวนคำศัพท์คำกริยานะคะ เอาดูคำแรก go go แปลว่า ไป ถูกต้อง well done ข้อที่ 2 play play แปลว่า เล่นนะคะคำที่สามข้อที่ 3 like like แปลว่า ชอบ ข้อที่ 4 sit แปลว่า นั่ง ข้อที่ 5 love คำนี้รู้กันดีนะคะ love ก็คือรักนะคะ ข้อที่ 6 cooks ก็คือทำอาหารหรือปรุงอาหารในกรณีที่เป็นคำกริยา แต่ถ้าคำว่า cook เราไม่ต้องเติม s ตรงนี้นะคะ ถ้า cook ก็คือในถ้าเกิดเป็นคำนามเนี่ยจะแปลว่าพ่อครัวคนทำอาหารอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน คำถัดมา sleep แปลว่า นอน นะคะ run วิ่ง ข้อที่ 9 live แปลว่าอยู่หรืออาศัย และข้อสุดท้าย like แปลว่าชอบนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ หลักการเติม s es นะคะ ในรูปของประโยคบอกเล่าของ present simple tense นักเรียนไปอ่านทบทวนดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ ตั้งใจมาฟังคุณครูนะคะ หวังว่า นักเรียนคงจะเข้าใจแล้วก็ได้คะแนนกัน ดีนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้าใจในเรื่องของหลักการใช้ต่างๆของ present simple tense ในรูปของประโยคบอกเล่าได้ดีขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ Thank you very much. See you later. Bye bye.